ถึงแล้ว
ลงมาข้างล่าง
อุ้งอิง อะไรนะคะคุณพี่ Lucky Dream Apartment เย้ Welcome อุ้งอิง พร้อมแน่ค่ะ3ชั้นค่ะ ชั้น3นะคะ สู้ๆโอเค มันใช่ไหมชั้น3เนี่ย มันใช่ไหมคะ 3A 2เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ ชั้นนี้น่าจะเงียบ ระวังตกบันไดแล้วกันนะวิ่งลงตอนเช้าถ้าสายเนี่ยนะ โอเค เปิด อุ้ยโอเค เปิดไฟก่อนติ้งติ้ง ตู้เสื้อผ้าเอามีอะไรให้ชั้นอะไรเนี่ย อันนี้ชั้นอะไรคะลูก
มันเป็นชั้นลอย
ของหนูเหรอ อ๋อมีชั้นลอยด้วยว้าว อันนี้ด้านหลังค่ะ มีครัวให้ห้องน้ำมีน้ำอุ่นไหมโอ้ไม่มีน้ำอุ่น โซ่ สะอาด มีกรงโอเคไปขนของไปลูกไป ขนของไปลูกไปเดี๋ยวป้าขึ้นไปดูเราเต้ง ขนของกองลงข้างล่างก่อนนะกองลงจากรถก่อนเดี๋ยวป้าช่วยขนขึ้น ทุกคน ห้องนี้เดือนละ 3,000 อยู่ชั้น3ขึ้นไปดูเหล่าเต้งค่ะ โอ้โหมีชั้นนี้ด้วยอ่ะดีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวป้าจองข้างบนเก็บของนะ กับแมวนะโอเค โอ้ย มีชั้นนี้เก็บของได้ด้วยค่ะ ว้าว นี่ ไฟเสียวันนี้เป็นห้องใต้หลังคาเก็บของได้นอนได้ด้วยนะโอเคค่ะ ห้องพัดลมห้องใต้หลังคาว้าว ฉันขอลงก่อนนะแกทุกคน เฮ้ย ฉันไม่ได้ถอดรองเท้านะ โอ้ยมีที่เก็บของแล้ว เก็บของไว้กับหลานสาวเลย โอเค ว้าวนี่มีที่วางทีวีด้วย นี่ ว้าวดีมากวิว พัทยา ว้าวนี่ทางเข้าโอเค จัดที่นอนให้เรียบร้อยแล้ว จัดที่นอนให้เจ้านายเรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้คุณป้าจัดที่นอนให้แล้วนะแทนแทนแทน bye bye Finch Park ชั้น3 Finch Park ทุกคนคะเรียบร้อยแล้วค่ะ องค์อิงเข้าหอพักแล้ว วันนี้ก็กลับกันนะคะ ไปกันค่ะ